ว้าว ดาว 410 ดวงแล้ว ไปสารคามกี่โมงคะ ไปบ่ายๆ ค่ำๆ นู้นล่ะค่ะ ให้น้องนอนก่อนค่ะ จึง ดึง โอ้ย หนูใจจ๋วยไหม หนูทาแป้งจ๋วยไหม หนูทาแป้งจ๋วยไหมคะ นั่นน่ะ คุยที่ มีคนโทรมา หนูทำยังไง รับเลยค่ะ เอาวางไว้ วางไว้ วางไว้ค่ะ วางไว้ เออ โอเค อ่ะ มีคนโทรเข้า อ่ะ ทำยังไง ฮัลโหลก่อน ไม่ ฮัลโหลก่อน เออ สวัสดีค่ะ น้องพลอยค่ะ สวัสดี อ๋อ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ น้องพลอยค่ะ ป้าป๋าโทรมา ชึบ นี่ อมอันลูกแก้วอีหยังเพิ่นนี่ล่ะ บางทีก็ต้องให้เขาเล่นเด้ บางทีเขาเอา บางทีเด็กน้อยกันอยู่ ซั่นก็อยู่ไหม เด็กน้อยไหม อมแต่ว่าเราก็ดูอยู่ แต่ไม่เป็นไร เห็นไหม ปิ๊บแป๊บ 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 เด็กน้อยเนาะ เห็นไหนอยู่กับอม <laughs> อมก็ดูก่อน ดูอยู่ค่ะ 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 ดูอยู่ค่ะ
มัมมัม มัมมัม
นั่งลงสิ ยายจะให้กินดีๆ นั่งลง นั่งลง นอนในจังไหน เฮ้ย เออ กินอีหลีบ่ล่ะ <laughs> เห็นไหนเอา เออ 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 ไปกัดแตก จ้าก่อน
จ้า
จ้า จ้ายายก่อน
จ้า
โอ้ย ตา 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 ไหนหูอยู่ไหน บอกยายก่อน หู ไหนปาก ปาก ปากก่อน ปากก่อน ปากอยู่ไหน ปาก ไหน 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 ผม ผม
ผม
ผม แล้วจมูกอะ จมูก
ปาก
จมูกอะ
ปาก
จมูก
ปู
ผม ตา ตาอยู่ไหน ตา ตา โอ้ย ไม่ใช่ตาคน ตาคนนี่ ตา ตาหนูอยู่ไหน เออ <laughs> ตาหนูอยู่ไหน
มามัม
เอ้ย มัมมัมบี มัมมัมก่อน พูดก่อน มัมมัม มัมมัม มัมมัมแน่จ้า เอิ้นยายมากินแล้ว เอิ้นยายมากิน เอิ้นยายมากิน นู่น เอิ้น เอิ้น เอิ้นมากินก่อน เอิ้นยายมากินก่อนนั่น ควักเอา ควักเอา <laughs> อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ มิน่าล่ะมันแตก เอ้า อิหยังก็ขึ้นนี่ แม่แตกหมดเลย หึ หึ ขอลงไม่ยังก่อนนี่
โอ้ย อย่าเอาไปเล่นลูก อย่าเอาไปเล่น
เออ
เสียของเล่นค่ะ
โอ้ คือมันนอนคักเนาะ
อันนี้กินอยู่ดอกแม่
เออ เออ เออ
ใส่เครื่องนึง อันนี้กินอยู่ดอกค่ะ
ไม่ว่าคือนอนคักแท้นี่ ไม่ได้ว่าให้กินนะ ไม่พูดเรื่องกินเลยนะ บอกว่าไปนอนไง ตกแล้วจ้า
ตกค่ะ
มาจากไหน โอ้ตาย โอ้ตาย สองคน โอ้ย สองคนม่วนเลย ไผสิตกก็แล้วกันละบัดนี้ ห้ามตกเด้อ อย่าตกเด้อ เอารับโทรศัพท์นะ มีคนโทรเข้านี่ ให้ญาติกันเด้อ มีคนโทรมานี่ เจ้าเบิ่งคัก เจ้าเบิ่งคักนะ เจ้าเบิ่งคัก คือกันบ่ คือกันคัก เอาจับ
ว้าย
ทั้งโตนี่
อีหยัง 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 อีหยัง
จับ จับเฉยๆ นะ เจ้าย่างมา มันจะนั่ง จับนี่ เขากำลังกินนำกันนี่ เออ ไอ้หล่าจ้าก่อน นี่หล่า ชูจ้าก่อนนี่แล้ว ชูจ้าก่อน จ้า น้องพลอยจ้าคือเขา น้องเพชรจ้าก่อน จ้า หมา หยัง อะไรคือหมา หมา เก็บกินสิ้นน้อยๆ นี่แหละ เออ นี่ เก็บกินสิ้นนี่แหละ เก็บกิน
เก็บ
เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ
นั่น นั่น ผู้นี้เป็นจอมทำลายนี่ ผู้นี้ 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 ใช่เหรอ
ดึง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 ไหว
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอาเขายัง เฮ้ย เอา อุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ไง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  มาแล้ว ว้าวหาย หายแล้ว หมูน้อยเมื่อกี้นี่ นี่หมูน้อยมาแล้ว เดี๋ยว เอาขามาก่อน เดี๋ยวนะ ส่งมาอีกค่ะ ส่งมาอีกค่ะ
เบา
อูบาเบา นั่นน่ะใครเนี่ยใครเนี่ย ใคร ใคร ใคร
ป๊าป๊า
เออป๊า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 อยู่เอบีนะ ป๊าป๊า แม่ทำยังไง แม่ทำยังไง
จู
อูชูชูแม่ชูชูแม่ชูชู แม่ชูชู
เป๋า
ป่าเป๋า
เป๋าเป๋า
ป่าเป๋า
เป๋าเป๋า
ป่าเป๋า โอ้ได้ยังไงโอ้ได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 ้ เออหมูน้อยมา อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมลอนนี่เมลอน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 เลย เมลอน
เป๋า
ป่าเป๋า ป่าเป๋า ฮะฮะมีอะไรมีอะไรมา อ๋อใครส่งรูปหมูมาให้หนู
ปูปู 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 ปูปู
ดูน้องเพชรกำลังพยายามขึ้นเก้าอี้นะคะดูน้องเพชรพยายามขึ้นเก้าอี้นะคะ
แม่
เบเบเอบีเบเบ